ดีจ้า ยายแอนจ้าพี่น้องยายแอนคือเก่าจ้า ยายแอนมาพ้อหม่องนี้อั่น คืองามแท้พี่น้อง เขากำลังสร้างใหม่จ้าหม่องนี้ กำลังสร้างขึ้นใหม่ ตึกหาก็แล้วปีนี้ล่ะพี่น้อง ต้นไม้ก็หาก็ปลูก เบิ่งเขาเขากันยังเฮ็ดอันไม้ค้ำยันไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้หาตะปลูกจ้า เป็นตะเบิ่งพี่น้องก็เลยว่าเอ้า ถ่ายถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งกันนะซั่นดอก เกาหลีเฮ็ดไวอีหลีเด้พี่น้องตึกพวกนี้ขึ้นไวให้ เฮ็ดเฮ็ดปีที่แล้วบ่ฮือปลายปีที่แล้ว ปีนี้เสร็จเรียบร้อยจ้า เหลือเหลือแต่ปลูกต้นไม้ต้นไร เฮ็ดเป็นสวนนั่นเฮ็ดเป็นสวนยอมรอบ รอบบริเวณนี้จ้ะ อีกจักหน่อยนี่ ร่มรื่นดีปานหยังล่ะพี่น้องเอ้ย เกาหลีอีกอย่างหนึ่งสิเน้นอัน สิเน้นอันเครื่องออกกำลังกายพี่น้อง เครื่องออกกำลังกายนี่สิมีอยู่ซุหม่องจ้า อืมเขาปลูกต้นไม้หลายคักเนาะ มันมันมันสิถี่โพดติพี่น้อง ปลูกหลายโพดเหรอยายแอนว่าคันยามมันใหญ่ขึ้นมานี่มันก็สิมืดเนาะ หรือว่าเขาสิมีอั่น โครงการปลูกดอกไม้เสริมนำมันข้างล่างมันไปอีกก็บ่จักเนาะ มันกำลังเฮ็ดอันใหม่อยู่ก็เลยบ่ค่อยอั่น ก็ยังบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ วังหนึ่งหันเขาอั่นจักแม่นพ่นน้ำหรือพ่นยาบ่พี่น้องยายแอนก็บ่รู้จัก เขาพากันพ่นอยู่หันตะแล้ววังหัน ใส่ไม้ค้ำยันไว้เนาะพี่น้องเนาะปลูกไม้ เบิ่งหาลางต้นคือสิบ่ยั่งนี่ล่ะ หาลางต้นก็ติดแล้วบางต้นก็เป็นแห้งกรอบคือสิคือสิบ่ยั่งดอกคิดว่า ยายแอนก็สลอเสแลเว้าสู่ฟังทายสู่เบิ่งล่ะจ้าพี่น้อง เห็นดอกไม้นี่ก็น้อยๆนึงดอกบางๆเนาะเนี่ยมันปลูกไม้พี่น้องปลูกไม้แต่ว่ายายแอนมักดอกไม้ก็เลย ทายทายหม่องนี้แล้วกับดอกไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> เลาะมื้อนี้เลาะเลาะให้เบิ่งยายแอนพาเบิ่งพาเลาะ เกาหลีแบบใดสไตล์เกาหลีจ้ะพี่น้องแถวแถวบ้านยายนี่ล่ะจ้ะอยู่อยู่บ่ห่างจากโรงงานดอกเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็พ้อกันอยู่โรงงานพี่น้อง มื้ออื่นก็สิเข้าโหมดทำงานคือเก่าล่ะปกติ มื้อนี้ก็ ก็รอเสแลแล่นแก่นั่นแก่นี่ <laughs> ซ้ำมีเวลาเนาะพี่น้องซ้ำมีเวลายายแอนก็เลยอั่น พาพี่น้องหาเลาะหาเบิ่งอะล่ะจ้ะ อย่าลืมเด้ออั่นให้กำลังใจยายแอนแหน่เด้อจ้ากดติดตามให้ยายแอนแหน่ เฮาสิได้อั่น พบได้พ้อกันอีกอีกโดนอยู่พี่น้องยายแอนสิตั้งใจจ้ายายแอนสิพยายามตั้งใจ หาทายเกาหลีเขาอยู่แบบใดสไตล์ของเกาหลีเนาะจ้าเนาะ แต่สำหรับยายแอนที่อยู่มาโดนๆยายแอนก็ว่า ปกติพี่น้องสำหรับเกาหลียายแอนคิดว่ามันดีตรงที่ว่าหาเงินง่ายพี่น้อง ทำงานหาเงินนี่สิได้ดีก็ก็ก็ประเทศอิสราเอลที่ยายเคยเฮ็ดมานะยายว่า <laughs> ยายว่าได้ดีกว่านะบ่ลำบากบ่ลำบากปานอิสราเอล แต่ได้เงินดีกว่าจ้ะพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อค่อยมาเว้ามาจามาคุยกันกับยายแอนใหม่เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวยายแอนสิ ไปถ่ายหันถ่ายนี่ให้เบิ่งคือเก่าล่ะจ้าขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปของยายแอนเด้อจ้าเด้อยายแอนมือใหม่ค่ะจังใดก็ขอโทษหลายๆยายแอนยังตะคุกตะขะจ้ามือใหม่อีหลียายแอนยายแอนเป็นเป็นมือใหม่ที่แบบ แต่ก็พยายามล่ะจ้าพยายามที่สิเฮ็ด พยายามที่สิตั้งใจเฮ็ดให้มันให้มันดีเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งยายแอนเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ